สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปตะลุยหอสมุดลึกลับนะครับ มาเฉพาะวันอาทิตย์นะ อยู่ใน stage พิเศษ ด่านเนี่ยยากมากๆเลยนะ เมื่อกี้ผมลองเล่นดูนะครับโดยใช้ทีม P100 ที่ผมตะลุยมานะ ไม่ผ่าน โอ้ยากจริงยากจริง โอ้แต่ก่อนวะ P100 ของผมนี่ไม่ต้องกดไอเทมอะไรเลยนะผ่านได้สบายเลยทุกด่านนี่นะผ่านได้หมดเลยนะครับ แต่พอเจอไอ้ด่านนี้เข้ามา P100 ผมแบบว่ามันต้องกดไอเทมช่วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูก่อนนะสัก sample หนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้หอสมุดลึกลับ1นะ อันนี้ของรางวัลก็เพิ่มมาใหม่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปลุยกัน อันนี้ทีม P100 10 ตัวเลยครับทีม P100 สุดเก่งของผมเลยทีม P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบนั่นเอง เดี๋ยวจะใช้ไอเทมช่วยนิดนึงนะ เมื่อกี้ลองแบบว่า ไม่ใช้ไอเทมไหม ไม่รอด auto คูณ2ไปนะเดี๋ยวผมกด อมตะเลย นี่ อันนี้ทีม P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ลองดูลองดู พายุพัดจับแข็งไป เอาสิเอาสิ เอาละเอาละ เอาละ ได้ครับ ทีม P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบผ่านนะ ผ่านครับผม อันนี้ทีม P100 10 ตัวนะ เวลากดตกลงเนี่ยมันจะเด้งมาอีก2เด้งนะครับ บับ สุดยอด นี่แหละครับคือขุมพลังของทีม P100 นะ เอาด่านหนึ่งนะเมื่อกี้ด่านหนึ่งผมผ่าน เดี๋ยวผมจะลองด่าน2ดูนะ ด่าน2หอสมุดลึกลับ2จะผ่านหรือเปล่า ไปเดี๋ยวลองดูทีม P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเดิมเลย ไป ลองดูลองดูครับผม กดอมตะก่อนเลยนะมาถึงกดอมตะเลยนะครับผม เพื่อแบบว่าทีมเราจะได้ไม่ตายเยอะนะ พายุพัดจับแข็งไป พวกมอนเตอร์ปิวไป ดูซิจะไหวเปล่าทีม P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบของเรา จะไปได้ถึงด่านไหน เอาเรื่องเอาเรื่องนั่นแหละแชมเปญเสือขาวเสือดำยิงเด้งหลังเด้งหลังไว้อย่างนั้นอย่างนั้น ตีป้อมตี ริวเอาชนไว้ลูกริวเอา เฮ้ยได้อยู่นะดูดิ P100นะครับ P100 10ตัวเลยนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาหน่อยเอาหน่อย โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่ไง เด้ง2เด้ง2แต่ต้องกด item ช่วยนะ ด่าน2ถือว่าผ่านนะถ้ากด item ช่วยผ่าน ด่าน3อ่ะเดี๋ยวผมจะลองด่าน3ดูนะครับ P100ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเดิมจะไหวไหม เอาละ ริวอาวเดนิสรถมะนาว แล้วก็แชมเปญเสือขาวเสือดำ5ตัวนี้พอ ไปเพื่อนเพื่อนไม่ต้องเรียกลงมาใช้นะครับ ลองดู กดอมตะก่อนเลย <laughs> จะแบบว่าป้อมเปิ้มมันอาจจะยิงแรงอะไรอย่างนี้นะโอ้ย monster เขามาครับเราต้องพายุพัดไปก่อนนะฮะ เราต้องดันไปให้ได้ไวที่สุดครับผม เอาละ ทีนี้ก็ลุ้นครับ ลุ้นนี่ไงยิงเด้งหลังไว้ดิแชมเปญเสือขาวเสือดำยิงไว้เด้งหลังเด้งหลังกลับไปเฮ้ยเด้งไว้เด้งไว้งั้น แล้วเห็น monster มัน stun มาหมุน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 น่ะมันมาจาก stun ของเดนนิสรถมะนาวนะฮะ นี่คือทีม P100 สุดยอดของผมเลยนะ เป็นไงผ่าน อันนี้คือด่าน1 2 3ผ่านนะครับโดยการกด item ช่วยของทีม P100 นะ ไปต่อเดี๋ยวไปต่อ ด่าน4ว้า ทะเลทรายครับผม นี่เด้ง2อันนี้แบบว่าเหรียญใหม่เลยเนี่ย โอ้ เอาละ ถือว่าผ่านแล้วกัน ต่อไป1 2 3ผ่านแล้วใช่ไหม ต่อไปด่าน4ล่ะด่าน4จะไหวไหมด่าน4นะครับ เฮ้ยขนนกผมหมดขนนกผมหมดเดี๋ยวผมจะไป เรียกขนนกก่อนนะจากห้องทดลองลับนะครับ นี่เอาละดูดขนนกจากทางนี้ก่อนนะ ดูดขนนกมาก่อน ดูดมาอีก ดูดมาเยอะๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย80โอเค ไปต่อนะ เมื่อกี้ด่าน3ผ่าน ต่อไปด่าน4นะ P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเดิมเลยP100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ไป ไป เดี๋ยวรู้เลย มาถึงกดอมตะนะ แล้วก็เรียกตัวเราลงมานะครับ ป้อมจะได้ยิงไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย กดอมตะก่อนเลย แล้ว monster เดินมานะครับ กดพายุพัดจับแข็งไป ดูสิด่าน4จะไหวเปล่า P100 ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ไงนี่ไง เอาหน่อยเอาหน่อยด่าน4 <laughs> ด่าน4ไม่ไหวครับผม ด่าน4ยากแล้วอะ ยอมยอมยอม เปลี่ยนตัว ด่าน4สู้ไม่ได้ครับผม ได้แค่ด่าน1 1 2 3นะ โอ้ด่าน4ไม่ไหวด่าน4เราต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ ด่าน4ผมขอเปลี่ยนตัวนิดนึงนะ โอ้ต้องเอาตัวแบบ เมตาของเราลงไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เอาละ เอาเดนิสรถมะนาวติดไปแค่ตัวเดียวพอ P100 ค่อนข้างจะตึงแล้วครับผม ด่าน4นะฮะ มา อินุยาชะลงมาครับผม ต่อไปตัวแบบว่าตัวเทพๆของผมเลยนะ แล้วก็เอาคิงครับคิงปลูกต้นไม้เอาเอลซ่ามาด้วย เอลซ่าผมอยู่ไหนล่ะเอลซ่า ซ่าต้องอยู่หน้าๆใช่ไหม เอลซ่าไปไหนวะ เอานี่ประมาณนี้เอลซ่าอยู่นี่ครับ อีกตัวหนึ่งใส่เป็นตัว เอาP100อีกไหม จระเข้ไหมจระเข้ก็ได้นะ จระเข้ไปแล้วกันเอาP100เป็นตัวเดียว <laughs> เอาP100เป็นตัวเดียวนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะฮะ มันจะโหดร้ายไปไหมเนี่ยไปทำละ ไปแบบโจมตี monster อย่างโหดเหี้ยมอำมหิตเลยนะด่าน4ด่าน4 P100ไม่ไหว เดี๋ยวเอาตัวหลักลงมาบ้างนะ คือหน้า B ก็ใส่เป็นทีม P100 5ตัวแบบเดิมนะ แล้วส่วนหน้า A เนี่ยผมจะใช้แค่เดนนิสโรมานาวแค่ตัวเดียวนะที่เป็น P100 เดี๋ยวลองดู เอาละ กดอมตะครับผม เอาละเอาละลุย พายุพัดจับแข็งไป ค่อนข้างตึงนะค่อนข้างตึงนะฮะ monster มันอึดขึ้นอ่ะ เฮ้ย โหดแท้ล่ะเพื่อน โหดไปเปล่า โอ้สวยสวยสวยหายกแผงเมื่อกี้ โอ้ยตึงตึงจริงครับตึงจริงเลยอ่ะ โอ้ย ตึงมากตึงมาก รู้สึกได้เลยเกือบแพ้อยู่ โอ้โหตึงตึงจริงเลยอ่ะ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่เด้งสอง <laughs> P100 ข้างหน้าแค่ตัวเดียวนะ ด่าน4ถือว่าผ่านแล้วกันไปด่าน5เลย ด่าน5จะเป็นไงนะ ลองดูนะฮะ เดนิสโรมานาวตัวเดียวเหมือนเดิม P100 ที่หน้า A นะจะไหวไหม ไป สักหน่อยสักหน่อย กดอมตะก่อนเลยนะครับ ก่อนแล้วก่อนไป เอาละประจันหน้ากับศัตรูแล้วครับ ประจันหน้านะครับอมตะเราหมดกดพายุพัดจับแข็งไป ด่าน5อันนี้ด่าน5นะ เอาละ เอาละครับผ่านได้นะครับด่าน5ผ่าน สบาย ต่อไปคือด่าน6นะ ว่าเด้ง2แล้วครับสวยอีกแล้ว พลังของP100นะมันจะเด้ง2เด้งนะครับ ต่อไปคือด่านสุดท้ายนะครับ ด่านที่6ลุยเลย ไป กดอมตะไปก่อนนะ ลงมาลงมาลงมาสาด damage หน่อย วิ่งไปเอาประจันหน้ากับศัตรูแล้วครับ กดพายุพัดจับแข็งไว้ เอาละ ดันคิงปลูกต้นไม้กักที่ไว้ลูก เอ็น งามอย่างเงี้ยงามเลย สรุปนะครับ ID ผมผ่านได้แต่ว่ามันต้องใช้แบบทีมหลักเข้ามาเสริมด้วยนะฮะ ทีมหลักเข้ามาช่วยอะไร อันนี้ได้เด้งเดียว ได้เด้งเดียวก็จากหน้า B นั่นเอง โอกาสที่จะ2เด้งก็มีแต่น้อยเพราะว่าที่หน้า A เราใส่แค่ตัวทีม P100 คือเดนิสโรมานาวแค่ตัวเดียวไง ประมาณนี้ครับการเล่น ด่านใหม่นะ stage พิเศษด่านใหม่ ก็ค่อนข้างยากขึ้นนิดนึงนะ แต่ดูแล้วก็น่าจะได้อยู่ไหวอยู่ฮะ เหลือเวลาเก็บอีก26นาที เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวนะ ลุยเลย กดเลย2รอบหมายแบบนี้เลยนะครับ ขอตัวไปเก็บเพิ่มก่อน ดูซิจะไหวเปล่า คูณ2ไป อันนี้แบบว่า ลองดิ ลองไม่กดไอเทมก่อน พอเจอศัตรูนะครับ พอเจอศัตรูก็กดไอเทมนะ เอาแบบนี้เลย น่าจะไหวอยู่นะโหแบบ มันรังแกเขาไงไม่รู้อะตีนิ่มเลยนะ ได้ ถ้าเอาทีมหลักผสมผสานมาด้วยเนี่ยได้อยู่ ตีแรงอยู่ครับ สบายๆนะ อันนี้แบบกดอมตะแค่อันเดียวนะ เมื่อกี้ เด้งสวย เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะ อันนี้คือด่านที่ยากที่สุดนะครับ มาถึงก็ ปล่อยตัวเราลงมานะ จิ้มจิ้มไป พอเจอศัตรูแล้วเนี่ยกดอมตะ เอาเด้งหายหมดเลยครับ เด้งหาย <laughs> จระเข้มันดีนะ มันมียิงเด้งหลังนะครับ อินุยาชะก็เช่นเดียวกันเห็นปะสับแล้วมันแบบกระเด้งไปข้างหลังหมดเลยอ่ะ เนี่ยดีนะ หาตัวทีมที่แบบว่ามี skill เด้งหลังเด้งหลังก็ได้นะ แต่แชมเปญก็มีเสือดำเสือขาวก็มีแหละ แต่มันอาจจะเบาไง ไอ้พวกนี้มันจะรุนแรงนิดนึง เอาละ ผ่าน แสดงว่า ด่าน6นะ ด่าน4ด่าน5ด่าน6เนี่ย ด่าน4ด่าน5ด่าน6ก็จะใช้พวก ทีม P100 ผสมผสานกับทีมหลักแล้วกัน ส่วนทีม1เอ้ยด่าน1ด่าน2ด่าน3เนี่ย ผมใช้ทีม P100 10 ตัวเลยไหวนะครับ ID ของผมไหว พอ4 5 6เนี่ย ค่อยเปลี่ยนปรับเปลี่ยนลงมาแล้วกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ผ่านได้นะ เพื่อนๆก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย